เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยกิ๊บเลยเจ้าของดูแลอย่างดีครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีสันเงาวิ้ง แม็กสวยๆยางดอกหนาๆตามนี้เลยครับคันนี้เป็น Honda ปี 2002 ครับเครื่องเกียร์ดีลงเครื่องมาใหม่ครับ H23 ตัวแรงเลยไปใช้ยาวๆคุ้มๆครับเจ้าของลงมาให้เรียบร้อย เราก็ถือว่าได้เครื่องใหม่ไปใช้กันยาวๆเลยครับ อันนี้มีล้อแม็กครับดิฟฟี่6ตัวเครื่องน้ำมันล้วนๆไม่แก๊สนะครับ สีสันเงาปิ๊งรอบคันตามนี้เลยเครื่อง H23 ครับตัวแรงเลยทีเดียวครับคันนี้เครื่อง VTEC นะครับ มาปัดเรือนไมล์ขึ้นครบนะครับมาปัดเรือนไมล์ใช้ได้มีดิฟฟี่ให้6ตัวเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนัง ห้องโดยสารสวยครับสะอาด รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ พิกัดรถคันนี้อยู่บางแสนชลบุรีท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สีสันยังสวยครับไปใช้งานได้เลย ดิสเบรกทั้ง4ล้อราคาเปิดมาที่ 75,000 บาทครับราคามาตรฐาน ตัวรถสภาพดีครับสมเหตุสมผลไปถึงไปใช้งานก็ได้เลยเจ้าของดูแลอย่างดีครับสวยกิ๊บ สนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ